นะครับผม วันนี้อยู่ใน map Wasabi piece นะครับผม วันนี้ก็ <coughs> วันนี้ก็ไม่ตัดนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ตัดนะครับผมว่าขี้เกียจคลิปสั้นๆนะผมก็ไม่ตัดนะครับผมโอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนหาดาบลมในอัปเดต สิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็เพิ่มเงินจากจรวดด้วยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม โอเคให้เรา เอ่อเอ่อเอ่อให้เรามาตรงนี้นะแล้วก็กระโดดขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือมันอยู่ตรงด้านบนเนี่ยเห็นไหมครับ ทุกคนมันอยู่ตรงด้านบนเนี่ยครับ ผมเนี่ยครับ ให้เราขึ้นไปให้ถึงนะครับผมขออนุญาตตัดภาพไปก่อนเลยแล้วกัน ผมให้ผมจะเริ่มรีวิวตั้งแต่ skill Z ก่อนเลยนะครับผม skill Z นะครับผม เอ่อเป็นการเรียกพายุออกมานะครับผมสร้างเป็นวงกว้างครับ สร้าง damage วงกว้างครับผม เป็นการเอ่อเสกพายุออกมาแล้วก็สร้าง damage วงกว้างเหมือนเดิมครับผม damage อยู่ที่โคตรข้างที่จะแรงนะครับผม damage แรงมากครับผมบอกเลย บอกเลยว่าดาบดาบนี้ครับแรงแรงกว่าดาบไฟ วี สอง แน่นอนครับผมรับประกันเลย ดาบนี้แรงกว่าดาบไฟ วี สอง แน่นอนผมรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ดาบนี้แรงกว่าดาบไฟ วี สอง ครับโอ้ก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อใน วาย ซี เอช ด้วยนะครับผมโอ้โหของดีของใช้นะครับผมโอ้ยสุดยอดโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะพูดมากแอดมินครับ ช่วยเพิ่ม skill ของดาบโยรุ วี สอง หน่อยนะครับ ผมรอมาหลายอัปเดตแล้วนะครับฟู
โอเค
โอเค
เมนูต่อไปวันนี้
แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
เมนูให้ เพราะว่ามันเป็นไข่โง่ๆนะครับ เมนูต่อไปคืออะไรนะบุมนะ ไข่คน